ทุกคนคะ เราเจอเป็ดอะไรไม่รู้มากันเป็นฝูงเลยค่ะ เดี๋ยวไปแอบดูกันนะคะ มันคือเป็ดอะไร ถามเท่าแก่ เท่าแก่บอกเป็ดเป็ด เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิมันคือเป็ดอะไร มันบินได้ด้วย มากันเป็นฝูงเลยค่ะ มาเล่นน้ำตรงนี้ประจำเลย เดี๋ยวย่องไปดูใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวมันตกใจต้องค่อยๆย่องเข้าไปดู เป็ดอันนี้มันขี้ตกใจค่ะ พอไปใกล้ๆแล้วมันบินหนี ต้องค่อยๆย่อง ค่อยๆย่องเข้าไปดู กำลังว่ายน้ำกันเลย มากันเป็นฝูงเลย เห็นประจำทุกวันเลย วันนี้เลยแอบถ่ายรูปหน่อย ไปดูใกล้ๆ เฮ้ย เหมือนเป็ดนั่นแหละ ว่ายน้ำเหมือนเป็ดเลย สงสัยมาหาปลากินกัน มากันเป็นฝูงเลย อันนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกนกเป็ดน้ำ มันเหมือนเป็ดเล่นน้ำ นั่นมันบินไปแล้ว บินเหมือนนกเลย น่าจะใช่นกเป็ดน้ำ บินสูงด้วย ไปกันเป็นฝูงเลยค่ะ พากันไปเป็นฝูงเลย เนี่ยมันชอบมาเล่นน้ำแถวเนี้ย เห็นทุกวันเลย น้ำแถวนี้มันเริ่มแห้งแล้ว สงสัยมาหาปลากิน
บินสูงมากเลย ไม่รู้เป็ดอะไรบ้านนี้ บินสูงมากเลย ตัวเบ้อเริ่มเลย มาเล่นน้ำกัน